สวัสดีครับ พบกับ ช่องสวนย่าสายเกษตรเมืองย่าโม นะครับ ซึ่งช่องนี้เป็นช่องที่ ทำการ นะครับ นำเสนอในเรื่องของการ ทำเกษตร แบบผสมผสาน แล้วก็นำเสนอเรื่องของ การทำบุญต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบุญการแสวงบุญเก็บศพไร้ญาติ การบริจาคโลงศพผ้าขาวห่อศพนะครับ การช่วยเหลือในด้านต่างๆนะครับ ก็อันนี้แจ้ง เรื่องของการทำช่องสวนย่าสายเกษตรเมืองย่าโมนะครับ แต่ในส่วนของ EP นี้พามาดูในส่วนของ ไผ่กิม ซุงนะครับไผ่กิมซุง นะครับหน่อไม้ไผ่กิมซุง นะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ หน่อไม้ไผ่กิมซุง EP นี้ นี่ครับ ไผ่กิมซุงเราก็ปลูกอยู่ประมาณ นะครับ 30-40 กอ ประมาณ 30-40 กอนะครับ นะครับซึ่งตอนนี้ก็ เป็นหน้าแล้งนะครับเดือนเมษา แต่ว่าไผ่กิมซุงเราก็ไม่ได้รดน้ำนะครับก็ไม่ได้ออกแต่ว่าเมื่อช่วงสัก2 อาทิตย์3 อาทิตย์ก่อน นะครับก็มีฝนตกลงมาต้นเมษานะครับ ทำให้ตอนนี้เริ่มมีหน่อ ออกมาแล้วนะครับนี่นะครับมีหน่อออกมาแล้ว นู่นอีกหนึ่งหน่อนะครับ นะครับ ก็ไผ่กิมซุงก็ค่อนข้างที่จะ ให้ผลผลิตดีนะครับให้ผลผลิตดี นะครับ ให้ผลผลิตค่อนข้างดี นะครับ ก็ปลูกแบบ นี้นะครับ มีระบบน้ำตอนนี้ระบบน้ำพังไปแล้ว นะครับ นี่ไผ่กิมซุงครับ นะครับก็ปลูกนี่ครับปลูกเป็น ความถี่ห่างกัน2 เมตร นะครับประมาณ2 เมตร นะครับ2 เมตร 50 2 เมตรนะครับแล้วแต่ นะครับ ถามว่าในช่วงหน้าแล้งนะครับหน่อออกดีไหม หน่อออกนะครับ แต่ว่านี่นะครับอย่างที่บอกนะครับเมื่อไม่มีระบบน้ำเลี้ยง นะครับ ไม่มีระบบน้ำเลี้ยง นี่ครับเป็นแบบนี้นะครับขึ้นมาแล้วก็ ไม่สมบูรณ์นะครับก็ตาย นะครับยุบตัวตาย นี่นะครับแบบนี้ นี่นะครับ ก็คือ พูดง่ายๆก็ ขาดน้ำ นะครับ ครับซึ่งโซนนี้ไม่ได้ให้น้ำนะครับ เนี่ยครับขึ้นมา ก็มี ตายและไม่ตายนะครับนี่อย่างนี้ก็ เรียบร้อยครับนี่ครับ นะครับ ส่วนชุดที่เรา ให้ดูก่อนหน้านี้ก็คือ ได้ฝนไปนะครับชุดนี้ไม่ได้ฝน นะครับ ก็มีสมบูรณ์บ้างไม่สมบูรณ์บ้างนะครับก็ เราก็ ค่อยๆทำไปนะครับค่อยๆทำไป นี่นะครับ ชุดไหนตัดแต่งบ้างก็ได้ตัดนะครับได้แต่ง นะครับอันนี้ก็เป็นชุดที่ปลูก นะครับอยู่ด้านบน ไผ่กิมจู ครับไผ่กิมซุงนะครับไผ่กิมซุง <laughs> โอ้ย นะครับไผ่กิมซุง นี่นะครับ มันจะมีอยู่อีกหนึ่งกอฝั่งนู้นเดี๋ยวผมไปดูนะครับ ซึ่งมันติดรั้วของ ติดรั้วนะครับก็เรา ได้พยายามจะทำการไม่ให้เกิดนะครับเพื่อไม่ให้มีปัญหากับ สวนข้างเคียง นะครับแต่ก็ ยังเกิดอยู่ นะครับ ซึ่ง นี่นะครับเวลานั้นก็จะพาดไปสวนเขา ครับก็พยายามจะไม่ให้เกิดนะครับกอนี้แต่ว่าก็เหมือนเดิมครับ มัน เป็นกอใหญ่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะครับว่า มีหน่อไหมอันนี้ก็เป็น กิมซุงเหมือนกัน ตอนนี้ไม่มีหน่อนะครับ ไม่มีหน่อขึ้นมา ก็ เป็น กำลังขึ้นรุ่นใหม่ นะครับขึ้นรุ่นใหม่ นี่นะครับ นี่ครับขึ้นรุ่นใหม่ กำลังออกนะครับยังไม่ได้ทำการตัดแต่ง นะครับ ก็เดี๋ยว นะครับ ไผ่ กิมซุง นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูอีกชุดหนึ่ง นะครับ พาไปดูอีกชุดหนึ่ง เดี๋ยวเราพามาดูตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราพาไปเดินดูทีละจุดตรงนี้ นะครับ ซึ่งตรงนี้เรามีอยู่2ชุดนะครับ ตรงสระของเราเนี่ยมี2ชุดนะครับ2ชุด นะครับตรงนี้ชุดหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้อีกชุดหนึ่ง นะครับตรงนี้ชุดหนึ่ง แล้วก็มุมสระตรงนู้นอีกชุดหนึ่งเดี๋ยวพาไปดูกัน นะครับไปกันเลยครับ ก็ได้ขายเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น หน่อสด นะครับ ได้ขายเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน่อสด แล้วก็เอาไปทำ นะครับ นึ่งนะครับ เป็นหน่อไม้ นะครับ แล้วก็ในส่วนของ หน่อไม้ดองนะครับ ซึ่งเราก็ นี่นะครับ อันนี้เป็นบ่อ ซึ่ง ถ้าหน้าแล้งนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะพอได้หน่ออยู่นะครับ แต่ ด้วยตรงนี้เราไม่ได้ตัดแต่งกิ่งสักเท่าไหร่ นะครับ นี่นะครับ เราไม่ได้ตัดแต่งกิ่งสักเท่าไหร่ นะครับ ก็มีออกบ้างไม่ออกบ้างนะครับ แต่ว่ามันอยู่ใกล้น้ำนะครับ แหล่งน้ำ ก็คือ บ่อสระนะครับ ก็ ทำให้มันออกหน่อตลอดอยู่นะครับโซนนี้ ประมาณ 1 2 3 4 4 กอ 5 กอนะครับ ก็พอได้ นี่นะครับ ออกแล้วนะครับ เพิ่งเก็บไปเมื่อประมาณ 4 วันที่แล้วนะครับ อันนี้ก็เริ่มออกอีกแล้ว นะครับ ซึ่งถ้าเขามีความชื้นได้น้ำก็จะออก เรื่อยๆนะครับ ออกเรื่อยๆ
มือเขามาเอา
นะครับ ระหว่างที่เราถ่ายทำอยู่ก็ น้องก็มาดูอีหลงนะครับเดี๋ยวเราไปดูอีหลงกันก่อน นะครับ จะได้หรือไม่ได้ นะครับ เดี๋ยวกลับมาดูโซนนี้แล้วก็เลยไปดูโซนนู้นต่อนะครับสำหรับไผ่ กิมซุง เดี๋ยวมาลุ้นกันอีหลงวันนี้จะ สำเร็จไหม วางเปล่านะครับ โอเค ครับ ก็ เดี๋ยวเราไปดู นี่นะครับ อันนี้ก็อีกชุดหนึ่งนะครับ ซึ่งก็พยายามตัดแต่งกิ่ง นะครับ ไม่ให้ไปในพื้นที่ของเขา เพื่อไม่ให้เกิดปัญหา ก็ ตรงนี้ก็จะรกๆหน่อย ตรงนี้ก็จะรกๆหน่อยนะครับ นี่นะครับรกๆหน่อย นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ในส่วนของมุม ก็ปลูกไว้นะครับ ไม่ได้แต่งก็จะลามแล้วครับ ลามเรียบร้อย นี่นะครับ เป็นป่าเป็นกอใหญ่ ลามเรียบร้อยครับ โอเคครับ ก็ ไม่มีหนอนะครับ เข้าปะ อีหลงชุดที่สองก็ไม่เข้านะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศสวนไผ่กิมซุงนะครับ สวนไผ่กิมซุง ครับก็เป็นบรรยากาศนะครับ โอเค นี่ครับก็จะเป็นอุโมงค์ไผ่นะครับ จะมีน้ำขังนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำซึม น้ำขังก็จะทำให้หน่อไม้โซนนี้ ค่อนข้างที่จะออกอยู่ตลอดนะครับ ออกอยู่ตลอด เราก็จะปลูกมะม่วงไปด้วยนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับ EP นี้ในส่วนของไผ่กิมซุงสวนย่าสายเกษตรสวนย่าสายเกษตรเมืองย่าโมนะครับ ก็ขอจบครับเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวเกษตรทุกคนทุกท่านนะครับ